C
C
E
E
อ่านว่าไอซ์
ไอ
แปลว่าน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
อ่าอ่า J
A
A
A
R
R
อ่านว่าจา
จา
อ่าแปลว่าขวดโหล
จา นี่อะไรอ่ะ
ลูกแก้ว
ไก่ จา
อืม
จา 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 จา
นั่งได้ไหมแบบนี้
ไม่ได้
อ่านั่งไม่ได้นั่งมานั่งกันนี้ก็ได้
ปา
อ่ะมองกล้องหน่อย
จา
สู้ตาย
จา
อ้าว
อัดวิดีโอ
จา
K
เอ
ดูดูนี่ดิ K
เอ
I
ไอ
T
อี
E
อี
อ่านว่าไค
ไอ
แปลว่าว่าว
ว้าว
อ่า
ไปดังแล้วแต่ก็รู้จักเอ
ฮะ ฮะ
บี
เอาชี้
อี
ชี้
ไม่อยากไม่อยากนั้นนะ
เดี๋ยวที่อันนี้จบก่อน
ไหน ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ต้าไปเอาของฟูมาเล่นทำไมอ่ะนั่นหนังสือเรียนฟูอ่ะ มันเล่นไม่ได้
เก็บแล้วลูกไม่ต้องเล่น
เล่นไม่ได้
เอาใส่ในกระเป๋าเอาใส่ในกระเป๋า
อันนี้หนูเล่นนี่
อันนี้วิชาอะไรเนี่ย
เอาใส่ในกระเป๋าอ่ะ
เอ
อ่านให้
ก็ไก่อะเอ
อ่าอ่าอ่าท่องกอไก่ให้ไหนอ่านกอไก่ให้ฟังดิ
บี
อืม
เอ
อืม
เอ บี นั่งนั่งนั่ง
นั่งอ่าอ่านั่งนั่ง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอา
แล้วของน้องอยู่ไหน ของน้องอยู่ไหน อันนี้ของพี่ฟูเก็บไว้ลูกเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันขาด
เอาเราท่องกอไก่ก่อน
อ่ะท่องกับพี่ฟูฟังพี่ฟู
ดู
อ่าไม่ต้องจับ
กอไก่ ไก่
อ่า
ขอขวด เงา
ขอไข่
ขอไข่
ขอขวด
ขอขวด ขอควาย ขอคน ปลาคัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ชอโซ่ชอกระเทอ ดู โยผู้หญิงโยบ้านโยดาดา มาปาตัด